ฮะ นั่งลงเฮ้ยเฮ้ย กินแล้วก็หูความแน่ลงเอ้ยอย่ากัดหลายกะไก่ มีตัดอยู่นั่น กินแล้วก็กัด กัดเข้าของทำลายเข้าของมันบ่ไปตาให้กิน แต่ก็ได้กินคือกินคู่มื้อ อ้าวพ่อ นี่แม่ตัวนี้ พ่อละบัดนี้ เขาโยนถุงให้มึงล่ะ บ่แหว บ่แหวบ่แหวหมดแล้ว พ่อ <laughs> อ้าปากโจโบก็บ่ให้กิน <laughs> เออ ขอติล่ะพุ่นไปขอไป ไปขอมันไป ไปขอเข้าไป มึงจึงนุ่งเฮ็ดโกโชล่ะบาดนี้หรือแต่หรือต้นที่ลง <laughs> นั่งคอตกเตะเสะ <laughs> ก็บ่ให้กินอีก เขากินหมดล่ะ เขากินหมดแล้ว